สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ และในวันนี้นะ เราก็จะมาเรียนกันในบทที่3 เพื่อนกัน ตอนอธิบายเพิ่มเติมความรู้ และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 26 นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านพยัญชนะกันก่อนเลยนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ ตัวแรก ขอไข่ อ่านว่าขอ ถัดมาเลยนะคะ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ถัดมานะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีส้ม ตัวแรกนะคะ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ถัดมานะคะ อ่านสระ สระตัวแรกนะคะ คือสระเอ อ่านว่าเอ สระเอนะคะ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้หน้าพยัญชนะนะคะ ถัดมาสระแอ อ่านว่าแอ สระแอ ก็เป็นสระเสียงยาวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขียนไว้หน้าพยัญชนะเช่นเดียวกับสระเอค่ะ ถัดมาเลยนะคะ อ่านเลขไทย 6 นะคะ อ่านว่า 6 หอ โอกอ 6 7 อ่านว่า 7 จอ เอ ดอ 7 8 นะคะ อ่านว่า 8 ปอ แอ ดอ 8 9อ่านว่า 9 กอเอาเกาไม้โท 9ถัดมานะคะ 10อ่านว่า 10 สอ อิ บอ 10หน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าที่ 27 นะคะ อ่านแจกลูก เดี๋ยวเรามาอ่านแจกลูกสระเอกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ กอ เอ เก ตอ เอ เต ปอ เอ เป ฉอ เอ เฉ หอ เอ เห รอ เอ เล วอ เอ เว นักเรียนอ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ กอ เอ เก ตอ เอ เต ปอ เอ เป ฉอ เอ เฉ หอ เอ เห ลอ เอ เล วอ เอ เว เก่งมากค่ะ ถัดมานะคะสระแอ นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ฉอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ ลอ แอ แล อีกหนึ่งรอบนะคะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ฉอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ ลอ แอ แล เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ คำแรก คำว่าเก พยัญชนะคือกอไก่ สระคือสระอะไรคะ สระเอ สะกดว่า กอ เอ อ่านว่า เก คำถัดมาเลยนะคะ เห พยัญชนะคือหอหีบ สระคือสระเอ สะกดว่า หอ เอ อ่านว่าเห เร พยัญชนะคือ รอเรือ สระคือ สระเอ สะกดว่า รอ เอ อ่านว่า เร แต่ พยัญชนะนะคะคือ ตอเต่า สระคือ สระแอ สะกดว่า ตอ แอ อ่านว่า แต แฉ พยัญชนะคือ ฉอชิง สระคือ สระแอ สะกดว่า ฉอ แอ อ่านว่า แฉ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า แล พยัญชนะคือ ลอลิง สระคือ สระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล เราก็ได้ฝึกอ่านสะกดคำกันไปแล้วนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ คำแรก คำว่า ใจดี ถัดมาเลยนะคะ มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป นักเรียนอ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป เก่งมากค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 52 และ 55 นะคะ ภาระงานของเราในครั้งนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 หน้านะคะ คือหน้าที่ 52 กับ 55 นะคะ นักเรียนเปิดเจอแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ